สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่วงหาทำ เมนูวันนี้ก็คือ วันนี้ก็คือยาคูลท์ปีโป้ ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปถ้าเราตั้งใจที่จะทำมัน นี่จัดไปหนึ่งคำคม เริ่มจากแกะส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็กองมันเอาไว้ คือเมนูนี้ไม่มีอะไรยากจริงๆนะคะ และที่สำคัญ confirm ว่าอร่อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเสียงขึ้นจมูก อยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร พอระหว่างที่เรานั่งพากย์เสียงอยู่เนี่ย ข้างบ้านก็ต้มปลาร้า แล้วคือกลิ่นแบบ อือหือ ตราตรึงใจ โอเค พักเรื่องปลาร้าก่อนแล้วกลับมาพากย์ต่อ สับปีโป้เอาตามที่ชอบเลย ชอบไซส์ไหนขนาดไหนก็ตามใจ เสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยชามกระมังหม้อไหได้เลย อ่ะ แล้วก็กวนน้องเข้าไป พอให้สีมันเข้ากัน เสร็จแล้วก็เทยาคูลงไปได้เลย โห ไม่คิดว่ายาคูจะเยอะขนาดนี้สามขวด อ่ะ เสร็จแล้วปิดฝาเอาน้องเข้าตู้เย็น เข้าตู้เย็นแล้วก็รอให้น้องเซ็ตตัว บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน เอ็กเอ็กเอ็กเช้าแล้ว Morning everybody ไปดูกันเลย
นี่ค่ะ เจแด หน้าตาจะไม่น่ากินนะคะ แต่ว่าจะชิมแล้วก็จะบอกว่าอร่อยหรือไม่ แต่มันต้องอร่อยแน่นอนอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นยาคู นี่ มันแข็งมากทุกคน อร่อยค่ะ ไปทำได้ เมนูนี้นะคะ ทำง่ายอร่อยด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ